สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวัน
ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @toon33 นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @toon33 นะจ๊ะ
ค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับไปเริ่มมาที่ลาลิกาสเปนก่อนเลยตี 3ตรงอันดับ 10 ลาสปามาสดวลกับอันดับ 3แอตเลติโกมาดริดนะครับลาสปามาสชนะ 4 แพ้ 1 แอตมาดริดชนะ 4 เสมอ 1 ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ head to head 5 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยนะแอตมาดริดชนะไป 4 และเป็นลาสปามาสชนะไป 1 เกมจาก 5 นัดที่เจอกันก่อนอันนี้ก็ถือว่าแอตมาดริดดูดีกว่าชัดเจนนะครับเอาตัวผู้เล่นนะลาสปามาสวันนี้ครับซาอูโคโคชาบี้มุนยอสและมาร์คคาโดนานะส่วนแอตมาดริดครับสเตฟานซาวิชโกเก้อองตวนกริสมันคู่นี้มาดริดบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลย แต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบเช่นกันซึ่งจะนำดูแล้วแอตมาดริดเนี่ยใส่สกอร์ยอดฮิตรอไว้เลย 1-0 อะไรแบบนี้เพียงพอนะครับมองไปที่ตาหมีนะแอตเลติโกมาดริด ไปต่อกันที่ลีกของฝรั่งเศสครับตี 3ตรงรองจากฝูงปารีสแซงต์แชร์กแมงดวลอันดับ 6 มงเปลิเย่นะเปเชชนะ 4 แพ้ 1 มงเปลิเย่ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head จะนำไปค้นมา 9 นัดหลังสุดที่เจอกันเปเชชนะรวดในการดวลกับมงเปลิเย่นะครับตัวผู้เล่นนะเปเชวันนี้มาควินยอสฟาเบียนรุยส์คลียนเอ็มบัปเป้ส่วนมงเปลิเย่นะครับมีจอร์แดนเฟอร์รี่กิกี้คูยาเต้แล้วก็วาบี้คาสลีนะคู่นี้เปเชเล่นในบ้านมาครับชนะห่าง 2 ประตูแฟนถึงจะยิ้มหวานได้ 1 ประตูไม่พอซึ่งนำดูแล้ว 2 ประตูเปเชถ้าตั้งใจมุ่งมั่นเล่นแบบไม่ทิ้งเกมยังไงก็ไปถึง 2 ลูกน่าจะเกิดขึ้นมองไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมง ปิดท้ายที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับตี 3ตรงนะจากฝูงเลสเตอร์ซิตี้ดวลอันดับ 3ลีดส์ยูไนเต็ดเลสเตอร์ชนะมา 6 นัดติดแล้วส่วนลีดชนะ 4 แพ้ 1 ฟอร์มใกล้เคียงกันมาก head to head ก็สูสีลีดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้เลสเตอร์ไป 2 จากครั้งล่าสุดที่ดวลกัน ตัวผู้เล่นกับเลสเตอร์วันนี้วอลฟาสแฮร์รี่วิงและแคลิชีเอเฮนาโชส่วนลีดนะครับมีเลียมคูเปอร์อีธานอัมปาดูแล้วก็แดนเจมส์คู่นี้เลสเตอร์บังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลย แต่ถ้าเสมอ พังกันทั้งแถบ ซึ่งจะนำดูแล้วโอกาสเสมอสูงมากคู่นี้สูสีจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้มองทีเดียวนะครับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ด สรุป 3 ทีมจะทำความเป้าค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับแอตเลติโกมาดริดปารีสแซงต์แชร์กแมงและลีดส์ยูไนเต็ดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรานะ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ